สวัสดีครับวันนี้เกม Line Ranger นะครับมาอยู่กับ ไอ ดี รองนะครับอ่ะวันนี้ผมก็จะมาเปิดเกียร์นะครับ อ่าสำหรับ ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ยเกียร์สำคัญนะครับก็ยังไม่มีสักอันเลย นี่ครับก็จะมาเปิดในส่วนของเกียร์ลีโอนาร์ดนะครับ ก็เพิ่มโอกาสได้รับนะสามชิ้นนี้นะครับเป็น เอ่อเป็นโจมตีทั้งหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวผม ขอยกเลิกไปสักสามครั้งนะครับอ่ะกดไปเลยดีกว่า ขอมาสักชิ้นก็โอเคแล้วครับเนี่ย มาโอ้โห โค้ดผู้บัญชาการ ใช้ไม่ได้ครับชิ้นนี้ อือหือ โอ้โหมา ห้าดาวล้วนเลย อย่างเกลือเลยครับ เอ่อใช้ไม่ได้สักอันเลยนะ คือผมเปิดกะว่าจะใช้เออได้ค้อนได้อะไรก็ยังดีนะ แต่ว่านี่ไม่มาสักอันเลยนะครับ อืม เกียร์โจมตีก็ไม่มีนะผมก็ใส่ค้อนไปก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ก็ปั้นชินจังขึ้นอัลต้าแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร แซนลี่ปืนช็อตกันนะครับหรือว่าแซนลี่หน้าไม้เนี่ย ก็ปั้นเป็นอัลต้าไปละ โอเคมาดูในส่วนของ พี วี พี นิดนึงนะครับ อ่า พี วี พี ตัวนี้ก็หาสู้ยากนะ วันนี้ปิดลีกด้วย เอ่อคนนี้ผมน่าจะโอ้โห แต่ว่าบอสจระเข้กับโยมินี่ก็ยากนะครับ อ่ะลองสู้ไปก่อน อ่ะ ผมกดออโต้คูณสองดีกว่า ขาดเกียร์นะครับตอนนี้ถ้ามีเกียร์เนี่ยก็จะพอ เอ่อขึ้นทองทองสามได้นะ แต่ว่าตอนนี้ขึ้นไม่ได้นะครับ damage เราไม่มีแล้วก็ไม่มีของใส่ ที่เอาไว้เน้นป้องกันต่างๆนะ โอ้โหบอสจระเข้ อ่ะได้อยู่นะตัวข้างบนถือว่า ยิงได้อยู่ คือผมต้องพึ่งไอเนี่ยตัว เขาเรียกว่าตัวบินนะครับ โอ้โหเจอทีมนี้ คือเลเวลเขาสูงแล้วอะ missile เขาก็คงอัพมาไปเยอะพอสมควรนะครับ ทีมนี้ อ่ะน่าจะพอไหวนะ กดปล่อยไป โอ้โห นึกว่าจะไม่ไหวแต่ว่า ไม่ไหวนะทีแรกนึกว่าจะไหวนะครับ เอ่อตัวบินนี่ก็เป็นสายไหวพริบนะ มันตีค่อนข้างเบานะครับ อ่ะไปดูมันตีป้อมเนี่ย อ่ะลงแล้วโอเคได้อยู่ อ่ะทีแรกนึกว่าจะแพ้เนี่ย เออชนะเฉย เอ่อ อ่ะเดี๋ยวผมค่อยไล่ตีทีหลังแล้วกันนะ เอ่อทีมนี้ อ่ะเดี๋ยวลองดูกันเผื่อสู้ไหวนะครับ ถ้าเกียร์เขายังไม่มีดีอะไรก็พอได้อยู่นะ แต่ว่าตัวก็ค่อนข้างโหดนะครับ นี่ไง อือโอ้ได้อยู่ แต่ว่าเกียร์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยิงไป บอสจระเข้ก็แพ้ตัวนี้นะครับ ไอตัว ซันลี่นะครับ มันเป็นธาตุไม้นะ แล้วก็ไว้เจอกันธาตุน้ำนะครับ มัน damage ทั้งสอง skill นะครับ โอ้โห ข้างบน ข้างบนเจาะกำลังเจาะเรื่อยๆนะ แต่ข้างล่างนี่ยับนะครับ กดแช่แข็งไปก่อน อ่ะผมว่าผมชนะละ อ่ะตัวบินเป็นตัวแบกนะครับ โอเค ได้ละ โอ้นึกว่าจะแพ้ซะแล้ว ทีนี้มาดูในส่วนของ ห้องทดลองนะครับ อ่ะผมก็จะรอ เปิดนะ ก็ยังอยากได้อยู่นะไอตัวเนี้ย ถือว่าเป็นกระดานที่ดีนะ และระดับกลางก็หาไม่ได้ยากมากมายนะครับ แต่ว่าสำหรับเล่นช่วงแรกนี่ก็ ถือว่าพอสมควรนะ คือเราต้องทำ P ร้อยก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ อ่ะต่อไปก็คงหาบาวแล้วก็ ตัวนี้นะครับเบลล่า อีกตัวหนึ่งก็จะใช้เป็นอลิสนะครับ เรายังหาอีกตัวหนึ่งอยู่นะ ต้องหาไปเรื่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าขาดตัวไหนบ้างที่เราต้องจับ ที่มันจะพอง่ายๆนะครับ ตัวสี่ห้าดาว ขั้นสูงสุด อ่ะตัวนี้นะครับน่าจะพอทำได้อยู่ ก็ อืมโคนี่นะครับ อ่ะตอนนี้มีสี่ตัวแล้วเดี๋ยวค่อยทำอีกทีหนึ่งแล้วกันฮะก็อัปเดตไปเรื่อยนะครับสำหรับ ไอ ดี สร้างใหม่นะ วันนี้ก็สร้าง วันนี้น่าจะวันที่ห้านะครับในส่วนของการสร้าง ไอ ดี นี้ อ่ะผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ